ครับผมก็ขอสวัสดีพี่พี่ FC ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับ ก็ หายไป1วันนะครับ หายไปเก็บตัวนะครับ เนื่องจากพระ นะครับเหลือน้อยนะครับ ก็เลยแหมหยุดไว้ก่อนสักวันหนึ่งนะครับ เมื่อเช้าก็มีโอกาสได้ไป เดินตลาดด้วยนะครับ แล้วก็ได้ไปเก็บ จากแผงบ้านมาก็หลายองค์อยู่เหมือนกันนะครับ นี่ผมขออนุญาตเปิดมาที่องค์แรกนะครับ เป็น พระปิดตานะครับวันนี้องค์นี้อยู่ในสภาพแบบว่าเลี่ยม เป็น เงินผสมอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ย เป็นปิดตานี่น่าจะเป็นเนื้อเมฆพัดหรืออะไรสักอย่างนะครับเนี่ย ไม่เมฆพัดก็เมฆสิทธิ์นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมส่องกล้องให้แล้วกันนะครับพี่พี่ FC นี่ได้มาเมื่อเช้าเลยนะครับ ผมว่า ไม่ค่อยเก่งนะเรื่องเนื้อพระนะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ น่าจะเป็น สำริดหรือเปล่านะครับเนี่ย ก็เก่านะพี่พี่ FC ดูยากนิดนึงขออภัยนะกล้องผมไม่ค่อยดี น่าจะเป็น เนื้อสำริดนะครับ ถ้าท่านใดดูแล้วชื่นชอบถูกใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปนี้คลิปไหนนะครับคลิปเก่าคลิปใหม่ก็ลองทักมาได้นะครับ นี่ในเลี่ยมแบบว่าเก่านะครับได้หลุดมาจากบ้านๆเลยนะครับ นี่ได้มา สององค์นะครับ นี่ เจ้าของเดียวกันนะครับเขาจับเลี่ยม นี่ก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมนะครับโอ้โห เนื้อหานี่ใช้ได้นะครับ เนื้อหาหลวงพ่อเงิน ก็สภาพก่อนที่เขาจะมาเลี่ยมเนี่ยเขาใช้มานะเขาบอกนะครับ เขาบอกว่า เหมือนเขาไปเหมามานะครับ พี่ทีมงานนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยได้มาจากเจ้าของนะครับเจ้าของเขาใช้เขาใช้นะครับ ก่อนที่จะมาเลี่ยมนะครับ เนื้อหาเขาก็เนี่ยสภาพ ใช้ได้เลยนะครับ นี่ท่านใดดูแล้วชื่นชอบแล้วนี่เดี๋ยวองค์นี้ขึ้นปกเลยนะครับ ดูในสภาพเลี่ยมที่สวยงามมากนะครับ ต่อมาเป็น หลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้ผมดูเป็นพิมพ์นิยมวัดขวางนะครับพี่พี่ FC ถ้าท่านใดดูแล้วชื่นชอบนะครับ องค์นี้สวยงามมากนะครับ นี่สวยงามไม่แพ้องค์อื่นแน่นอนนะครับ นี่สวยแท้เลยนะครับ ก็ท่านใดดูแล้วชอบใจก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0811237716 นะครับพี่พี่ FC หรือว่าจะแอดไลน์ก็สแกน QR Code ตอนช่วงต้นคลิปไปเลยนะครับ ก็มาให้หายคิดถึงนะครับเผื่อแหมวันนี้จะได้ปิดไปสัก 5-6 องค์นะครับ <laughs> ท่านใดดูแล้วชอบนะครับปิดได้นะครับนี่องค์นี้ก็เป็น เนื้อเมฆสิทธิ์หรือเปล่านะครับนี่เป็นปิดทองด้วยนะครับน่าจะเป็นวัดอนงนะครับพี่ PFC พิมพ์ประมาณนี้ผมเคยได้มานะครับแต่ว่าจะไม่ปิดทองนะ อันนี้เป็นปิดทองด้วยนะครับนี่เขาจะ มีเป็น เหมือนเป็นจาน นะครับรอยจาน ดูแล้วชอบนะครับก็ทักมาได้นะครับวันนี้มีมาให้ชมไม่เท่าไหร่เองนี่ก็เป็น พระ หลวงพ่อเงินนะครับจอบใหญ่องค์เก่านะครับเอาไม่แพงนะครับดูแล้วชื่นชอบทักมานะครับสวยคม จอบใจ สวยงามนะครับวันนี้มีท่านใดดูแล้วชอบนะครับก็ ทักมาปิดได้นะครับ อาจจะมาลงให้สั้นๆนะครับวันนี้ไม่รู้ว่าจะถึง10 นาทีนะครับต่อมาเป็นพระนะครับสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับ องค์นี้ผมจำไม่ได้นะว่าเขาเรียกว่าพระสมเด็จอะไรนะครับเนี่ยผมก็ได้มานานแล้วนะครับอยู่ได้มาแบบผิวเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับเจ้าของเก่าเขาเก็บไว้ดีนะครับ เนี่ยข้างหลังเป็นยันตุ๊กตาท่านใดที่แบบว่าเล่นหลวงพ่อกวยนะครับซื้อขายหลวงพ่อกวยอยู่ก็เนี่ยลองทักมาชี้แนะผมได้นะเพราะว่าผมไม่เป็นเลยนะครับเขาบอกว่าองค์นี้ดีนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าดียังไง นะครับเนี่ยข้างหลังก็ เป็นจาน เป็นแบบว่าเป็นยันตุ๊กตานะครับ เนี่ยเขาบอกว่าด้านข้างด้านหน้าอะไรก็สวยคมนะครับสภาพดีเขาบอกนะครับแต่ผมก็ไม่เป็นนะเพราะว่าผมมันถนัดแต่สายหล่อโบราณนะครับ ต่อมาเป็น โอ้โหองค์นี้ เก่านะครับ สภาพ ใช้งานของจริงนะครับองค์นี้ก็ เปิดไว้ เท่าไหร่ดีนะครับพี่ PFC วันนี้เปิด 2,000 แล้วกันนะครับท่านใดดูแล้วชื่นชอบนะครับก็ทักมาพูดคุยราคาได้นะครับ เอาไม่แพงนะครับวันนี้เปิดประเดิม ข้างแต่งเก่านะครับสภาพน่าใช้มา เก่าจริงเก่าจังนะครับองค์นี้ อีกหนึ่งองค์นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาวันนี้มีมาให้ชมอยู่ 2-3 องค์นะครับ ดูหน้าท่านจะแปลกๆนะครับพิมพ์นี้ วันนี้อาจจะมาให้ดูกันแป๊บเดียวนะครับถ้าท่านใดมีชื่นชอบตรงไหนก็ลองทักมาได้นะครับ นี่องค์นี้ได้มาอีกแล้วนะครับพิมพ์ประมาณนี้อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นคราบ เขาเรียกว่าคราบอะไรก็ไม่รู้นะครับพี่ PFC เนี่ย วันนั้นโอ้โหที่ผมลงไปนะมีแต่คนแย่งนะครับพี่ FC วันนี้เนื้อหาแบบว่า ดูแปลกตาดีนะครับนี่การแต่งก้นสไตล์แบบนี้นะครับ เป็นโอ้โหตะไบ เรียบเนียนเลยนะครับนี่ตะไบแบบนี้นะครับนานๆทีจะได้เจอนะครับเนื้อหาประมาณนี้ เห็นมีคราบเบ้าคราบอะไรแปลกๆดีก็เลยหยิบมานะครับ นี่ต่อมาเป็น หลวงพ่อเงินนะครับวัดห้วยเขนนะพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ หน้าหนูใหญ่นะครับโอ้โหองค์นี้ก็นะเขาบอกว่าให้เทียบกับนิ้วโป้นะครับนี่ก็ใหญ่ใหญ่นะครับองค์นี้ใหญ่ FC บอกว่าให้ตามหาให้หน่อยนะครับนี่ก็ตะไบ ทั้งข้างนะครับสวยงาม องค์นี้ก็เปิดไว้ไม่แพงนะครับลองทักมาเนี่ยตามตำราเป๊ะเลยนะครับ ตามตำราเป๊ะนะครับ ดูแล้วชอบทันใดไว้ก็ ถือว่าโชคดีไปนะครับวันนี้ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินผมจำไม่ได้ว่าเขาหลวงพ่ออะไรสร้างนะองค์เนี้ย พิมพ์นี้ผมจำไม่ได้ว่าใครสร้างนะครับเนี่ยรอโบราณเก่านะครับ ท่านใดอยากจะแอดไลน์ก็แอดมาได้นะครับตาม QR code ที่ผมให้ไว้ตอนช่วงต้นคลิปนะครับหรือจะโทรมาสอบถามกับเบอร์ 0811237716 นะครับสายหล่อโบราณก็ถ้าชอบก็ทักมาหาผมนะครับ องค์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับโอ้โห ก็ไม่รู้ว่าเขาใช้แบบไหนนะครับแบบนี้ เนี่ยหน้าศึกผมเห็นแล้วแปลกๆผมเลยหยิบมานะครับนี่ ดูนะพี่ FC เนี่ยไม่รู้ว่าเขาจงใจทำหรือว่ายังไงนะเนี่ยผมเจอเนี่ยผมก็เลยเอามานะครับ ดู นี่น่าจะเป็นตามบ้านแน่เลยนะครับเนี่ย ผมว่าน่าจะได้มาจากตามบ้าน ผมก็ไปขอแบ่งเข้ามาอีกทีนะครับ คลิปนี้ไม่น่าจะถึง10นาทีนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับพอได้เห็นครบทุกองค์อย่างนี้ก็เป็นหลวงปู่ศุขนะครับพิมพ์อะไรไม่ทราบนะครับ มีเป็น อุข้างนะครับนี่ ข้างหลังมีจานนะครับ ผมไม่รู้ว่ากรุไหนนะครับนี่องค์นี้ ก็หวังว่าจะมีท่านใดที่ถูกใจนะครับมาปิดพระของผมนะครับวันนี้แถวบนก็แหมสุดยอดทั้งนั้นนะครับองค์นี้ก็เป็นของเก่านะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมฐานสูงนะครับ นี่เขาบอกว่าสร้างก่อน 2,500 นะครับเนื้อหาก็เก่าใช้ได้นะครับ นี่เป็นพิมพ์นิยมสวยเลยนะครับ เป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับดูเป็นพิมพ์แปลกตาดีนะครับ FC ท่านใดดูแล้วชื่นชอบถูกใจนะครับ ที่แรกนึกว่าเขามีกิ่งนะพอเขย่าดูก็ไม่มีกิ่งนะครับ นี่ต่อมาเป็นพระกิ่งนะครับ องค์นี้มีกิ่งด้วยนะครับเขย่า เสียงชัดเสียงดังฟังชัดนะครับใต้ฐานมีจาน นะครับมีกิ่ง กิ่งไม่ตายองค์นี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้แหมจะปิดสัก <laughs> หน่อยนะครับ องค์นี้เป็นของเก่านะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับนี่เนื้อขาวๆนะผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะไม่รู้ว่าสากลหรือเปล่านะครับในสภาพก็ ร่องรอยการใช้เดิมๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ FC ท่านใดดูแล้วชื่นชอบนะครับก็แอดไลน์มาได้นะครับถ้าถูกใจในพระเครื่องหรือจะโทรมาสอบถามก็ได้ครับคลิปนี้ผมจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกัน นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ